สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Honda CRV นะคะ รถบ้านแท้ปี 02 สภาพสวยทั้งคันเลยนะคะ คันนี้นะคะไม่เคยดมแก๊สเลยนะคะทุกท่าน เป็นรุ่นของตัวท็อปสุดด้วยนะคะ ราคา 119,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ ภายในเดิมๆค่ะ มีเบาะแถว 3 นะคะ รถบ้านแท้นะคะ ชื่อตรงเล่มเลยนะคะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหานะคะ Honda CRV ไว้ใช้งานนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ เป็นรถครอบครัววิ่งทางใกล้ทางไกลออกทริปเที่ยวนะคะ กว้างๆนั่งสบายนะคะ ทุกท่านใช้งานดีค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ 119,000 บาท รถยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ติดต่อดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะ โทรไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงค่ะทุกท่าน รถสวยสภาพดีน่าใช้งานนะคะ แต่ถ้าถูกใจยังไงเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ จะได้ทดลองขับกันด้วยนะคะทุกท่าน ก่อนออกเดินทางอย่าลืมโทรนัดกับเจ้าของรถนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ก่อนออกเดินทางด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ